คืนดีกันแล้วจริงๆใช่ไหมกรี๊ดเลยต่ายชุติมาเคลื่อนไหวกลางไอจีทิมพิธางานนี้ประกาศตัวชัดเจน จากกรณีได้มีการเผยคลิปนาทีที่ต่าย ชุติมาและทิมพิธามาเจอกันที่ห้างแห่งหนึ่ง และเป็นช่วงที่ต่ายนั้นได้เดินมาส่งน้องพิพิมให้คุณพ่อ ก่อนจะโบกมือลา bye bye ก่อนที่ต่ายจะเดินไป ทำเอาทั้งทิมพิธาและน้องพิพิมมองตามแม่ต่ายกันตาไม่กระพริบ งานนี้เหล่าแฟนคลับที่เชียร์อยากให้กลับมาคืนดีกันนั้น ถึงกับกรี๊ดลั่นห้างเลยทีเดียว โดยผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อ @ตนวุฒิ_199711 ได้เผยคลิปพร้อมกับได้ระบุข้อความว่า เขามาด้วยกันหรือเปล่า ล่าสุดต้องบอกว่านับเป็นข่าวดีหลังล่าสุดต่าย ชุติมาได้กลับไปฟองไอจีทิมพิธาอีกครั้ง หลังเคย unfollow กันไป